สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นะ เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 22 ของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 แล้วนะคะ แนวทางก็จะมีทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะคะมีใครที่คอยเจ้านี้ไหม แนวทางของ Run Down แอดเก้นะหรือวิ่งล่างแอดเก้นะ แนวทางของแอดกลมเกตนุตินะคะแอดได้มาประมาณ 2-3 ฉบับนะคะ แนวทางของคุณพัฒน์จัตุรัสสีซึ่งเป็นชุด 3 ตัวนะคะ แนวทางของใบเขียว แนวทางของเลขเด่น 10 แต่บนแอดเอกคนปีกุลแล้วก็จับเป็นชุด 2 ตัวให้นะคะ แนวทางของแอดสวนโพดำแล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดเฉินหลงนะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะสำหรับเจ้านี้นะงวดที่แล้วเข้า 2 ชุดนะชุดแรกก็เข้าที่เป็นชุดสรุปล่างนั่นเองนะคะได้ชุดเน้น 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับ 83 นะคะ และสำหรับในงวดนี้นะคะ ชุดสรุปล่างของแอดมาคารักให้มานะคะเน้นที่ 68 69 นะรอง 78 กับ 79 นั่นเองนะคะ ต่อมาชุดที่ 2 ที่เข้านะคะก็เป็นชุดนี้เลยชุด เน้นๆหนักๆแข็งๆล่างนะคะซึ่งชุดเน้นนะคะก็นี่เข้าที่ 83 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ชุดเน้นๆหนักๆแข็งๆล่างคือ 69 นะคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะแอดหมาน้อยคอยรักนะคะมีใครที่รอที่ตามไหมคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในทางฉบับที่ 3 นะนี่ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะเป็นแนวทางชุด 3 ตัวบนนะคะให้มาก็จะมี 724 725 734 แล้วก็ 735 นะคะและฉบับที่ 4 ฝั่งขวามือเป็นชุด 2 ตัวบนนะคะก็ให้เน้นที่ 34 กับ 35 รอง 24 กับ 25 นะคะงวดนี้ในทางบนจะเข้าไหมเราลุ้นกันนะคะในทางแอดมานะคะรักตามแนวทางฉบับไหนก็ลองดูนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดกลมเกตนุตินะแอดได้มา แบ่งปันประมาณ 2-3 ฉบับนะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางล่างนะคะแอดแก้ไขแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ โอเคค่ะไปแก้ไขมาเรียบร้อยนะจะได้ดูง่ายๆนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะเจ้านี้เนี่ยก็เข้าแนวทางที่เป็นวิ่งล่าง3นะคะแล้วก็ได้ที่เป็น 382 ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาวิ่งล่างที่ 9 กับ 6 นะคะ วิ่งล่าง 9 นั้นให้เน้นที่ 98 95 91 แล้วก็ 92 ระวังเบิ้ล 99 นะ ส่วนวิ่งล่าง 6 นั้นนะคะให้เน้นที่ 61 62 69 และ 60 ระวังเบิ้ลล่าง 66 นะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะแอดกลมเกียรตินุตินะ ต่อมาค่ะเรามาดูแนวทางฉบับที่2นะคะนี่ฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นแนวทางชุดพิเศษ <laughs> ชุดพิเศษสัญจรนะคะเลขเด่นที่248นะคะ248นะจับ3ตัวนะ484 482 884แล้วก็882ระวัง2ตัวมานะคะ84กับ82นะคะ และฉบับที่3ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นทางเลขวิ่งบนนั่นเองนะคะงวดนี้เนี่ยให้วิ่งบนที่9กับ5นะคะวิ่งบน9นั้นนะคะให้เน้นที่890919แล้วก็39นะคะระวังเบิ้ล99เนาะแล้วก็วิ่งล่างวิ่งบน5นั้นนะก็ให้ เน้นที่52 54 58 59ระวังเบิ้ลบน55นะคะงวดนี้แอบกลมเกินทีจะค่าเฉลี่ยดีเราก็ลุ้นกันนะเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ Run Down แอดเก้หรือวิ่งล่างแอดเก้นะคะครั้งที่แล้วเข้าใช่ไหมเข้าที่เลข8นะ8อยู่ที่หลักหน่วยล่างในงวดนี้ให้มาเด่นล่าง วิ่งล่างอยู่ที่0กับ2นะงวดนี้นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดสนโพดำได้มา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะคะเจ้านี้ฉบับนี้เนี่ยให้แคปหน้าจอไปนะตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ <laughs> ลุ้นกันนะคะว่าชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างเนี่ยจะเข้าหรือเปล่าแอดสนโพดำนะแคปไปนะ และฉบับที่2ก็จะเป็นแนวทางบนนะคะสำหรับในงวดนี้ให้แนวทางบนนะคะ และเด่นที่0กับ1เด่นสุดที่0นะ3ตัวให้เน้นที่800นะคะแล้วก็จะ2ตัวนั้นให้เน้นที่00 01 0 20 30แล้วก็50นะ งวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันแอดสนโพดำนะคะแคปหน้าจอกันไปนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ใบเขียวโดยแอดตะวันนะคะสำหรับที่แล้วนั้นหลุดไปงวดนี้ให้มาชุด3ตะบนคือ709แล้วก็แนวทางล่างให้มาคือ68นะคะเจ้านี้แนวทางไม่เยอะหางนะคะก็3ตัวนั้นอย่าลืมตัดเป็น2ตัวแล้วก็ระวังเลข6เลข9ระวังด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นแนวทางของท่านไหน เอ้าไม่ไปซะแล้วนะคะ แนวทางของ คุณภาพจันทราศีซึ่งเป็นแนวทางชุด3ตัวนะคะ เจ้านี้เนี่ยเป็นแนวทางชุด3ตัวโต๊ดนะคะถ้าไม่เบิ้ลไม่หาบนะถ้าไม่เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะก็จะสดมากจะเข้านะคะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะแคปหน้าจอกันไปนะคะแคปไปนะ สามารถเข้าตรงได้นะคะแต่ว่าเป็นชุดโต๊ดนะสามารถเข้าตรงได้ด้วย <laughs> แต่นานๆนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดเอกคนปีกุลซึ่งเป็นแนวทาง ชุดเต็มบนนะคะ10หน่วยบนเนาะและจับคู่ให้นะคะตามนี้นะคะเห็นไหม แคปหน้าจอกันไปนะคะเลขเด่นคือ012579วินเอานะคะ งวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะแอดเอกคนปีกุลเป็นแนวทางชุดเต็มบน10หน่วยนะคะหรือชุดสตบนนั่นเองนะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายที่ทางเลขดับแอดเฉินหลงนะคะได้มา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับหลักร้อยหลักหน่วยบนที่แล้วนั้นผ่านไหม ผ่านนะคะในงวดนี้ก็ให้ดับบนหลักร้อยหลักหน่วยอยู่ที่เลข8กับเลข5นะคะจะผ่านทั้ง2ตัวไหมเราก็ลุ้นกันนะคะและฉบับที่2ปิดท้ายเลยก็จะเป็นดับล่างนะคะงวดที่แล้วให้ดับล่างที่ 5 ผ่านไหมผ่านนะในงวดนี้ให้ดับล่างที่5เหมือนกันนะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ สำหรับเลขดับนะคะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP แต่บาง EP อาจจะไม่มีนะสามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็กรอมาได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้นว่างไม่เท่ากันนะคะค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 22 ของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะคะท่านใดที่เราชอบเนี่ยแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นแนวทางเดิมๆนะคะแล้วก็แนวทางใหม่ๆหรือแนวทางที่ได้ขอเข้ามานะคะแอดก็จะพยายามหามาให้นะคะถ้าแอดหามาให้ไม่ได้แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ